สวัสดีครับ Fc ผู้คุมไทบ้านครับมื้อนี้เฮาออกนอกสถานที่ครับนี่ครับเบิ่งเรื่องบรรยากาศหลังเขื่อนครับ เดี๋ยวมาหาวัตถุดิบครับมื้อนี้เข้าป่า
หนีไปนู่น
อ่าวันนี้สันเขื่อน
สวัสดีครับ
เรามาที่สันเขื่อนอะไรนี่น้ำโมเขาเรียกสันเขื่อนอะไรลูกเนี่ย
ห้วยมหา
ไม้เตงลูกไม้เตง
เอา
<laughs> เออเอาน้องโมบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
เออวันนี้เข้าป่าครับมาหา วัตถุดิบหลักชิ้นเลิศของเราวันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องท่านผู้ชมเข้าป่า
ไม่รู้เลย
เออแม่มันคือเหมือนกันแต่ป่าแม่
มีไฟฉาย
นี่ครับพี่น้องมองดูทางเข้าป่าเข้าดงครับ
ดูพื้นด้วยนะต้น
แล้วเราสิไป ไปไต่เขื่อนครับพี่น้องอันนี้เขื่อน
ต้นครับเราดูพื้นด้วยนะ
มาหาวัตถุดิบ
ถ้าเจออะไรแปลกๆวิ่งเลยนะ
โอ้ยมีแตะปลาตะดง
อุ๊ย ว้า
นั่นนั่นน้ำโม
เหยียบขี้
จะขี้อะไรลูก
ขี้วัว
ขี้วัว <laughs> เออเนี่ยมันทางห้อยงัวเลยลูก
เหยียบ
โอ
ต้นค้รับ
ยทางแหม
อือหือ
ค่อยๆเดินนะลูกดู แหมมีแต่ห้อยควาย แหมมึงไปจังใดละบัดนี้
อุ้ย
โอ้ยมันสิมาหากินยากแท้บัดนี้ ตายกู
ต้นต้นรอก่อน
มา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  นี่ครับพี่น้อง ยางมาทางพี่ละบัดนี้โอ้ย เอ้าอันนี้มันก็ทางรถทำไมเราไม่เดินตามทางรถมานะโม
ทำไมเราไม่ขับรถเข้ามา
เออ
เราฉลาดตั้งนาน
ไม่ได้ไม่ได้
สิบล้อขับเข้ามา
ปุ่นนะครับทางไปก็ได้ เมียมันสิหอดย่ามใดละบัดหอยเซอรี่ ปุ่นนะครับ <laughs> ทาง
ถือไม้มาด้วย
นะครับมีแตะปลา อันนั้นก็เป็นปลาไผ่เพิ่นครับทางพุ่นก็ได้ โอ้ ไปไปเข้าไปดูที่วัตถุดิบมันทำไมมันอยู่ลึกจังเลย พุ่นนะครับพี่น้องทีมงานเฮาโอ้มีบวกควายด้วย <laughs> บวกควาย
พี่โอต้น
ระวังนะลูกพุ่นนะครับพี่น้องทีมงานเฮาสามสหายสิพาไปหาวัตถุดิบครับ
สี่สหาย
อ่าสี่สหายอีกสหายหนึ่งอะไรนะสหายสี่ขาด้วยใช่ไหมเนี่ยกำลังวิ่งไปนะ โอ้นี่ครับพี่น้องปลาไผ่เพิ่นตะสะอ่อน
โอเลี้ยง โอเลี้ยงโอ้โห เรียกเหมือนในหนังเลย
ปลาไผ่ปลาหยังกับเพิ่นนะครับมันเป็นคลองน้ำเบิ่งนะครับพุ่นเอาเพิ่นคือสิเห็นแล้ว
เขาลงแล้วนะครับพี่น้อง
เออเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเห็นแล้ว นี่ครับบัดนี้ อืม สร้างเฮาเจรจากัน อืมเจรจากันก่อนเอาจังใดเห็นที่หรือยัง เอาลงไปโอ้วัตถุดิบอะไรเนาะวันนี้เนาะทำไมพากันเดินลงไปแบบ เห็นบ่ล่ะอาจารย์
ลองมองดูตอนนั้นน่ะ
แหม่มึงว่าพุ่นน่ะพี่น้องมันเป็นคลอง เป็นคลองน้ำบักใหญ่เลยครับ เออ
เดี๋ยวต้นเช็คแบตหรือยัง
สิมาหาป่ากับบ่แม่น
แหนนั่นตัวเนี่ยแหนแดงตัวเนี่ย
อิหยังล่ะ
เนี่ย มันผสมกันกับเนี่ย
ไปพี่น้องลงไปเบิ่งเฮา
ลึกบ่น่ะ
ผมซื้อมากิโลละแพงเลยหนอเดี๋ยวมาเป็นสองร้อยเลย
อยู่บนบกอะไอ้พวกนี้
นะโมอยู่ข้างบนแล้วลูกนะโมอย่าลงมาเด้อ เออเบิ่งพุ่นน่ะทีมงานป๋าชอนครับ อืม แม่ยังสิมา
แหนแหนแดงด้วยไหมเนี่ย
มาหาเท่าไปกินบ่ อันพุ่นอาจารย์ ได้บ่ได้บ่อาจารย์
มันบ่มีถุงถุงพลาสติกโอ้ยบ่เอาถุงมาใส่
อ้าวไข่หยังไข่หอยเชอรี่ติ โอ้ย เฮาสิมาเอาโตมันได้นี่ ว่าแต่ว่าน้ำใสดีดีพี่น้องน้ำใสเป็นตะเลียนดีครับ
อุ้ยปลาปลาอาจารย์มา
พุ่นน่ะ
ปลาผมไม่รู้
กับปลาที่เราปลามันเตรียม
ปลา
ปาดเบิ่งดูปลาพี่น้องพุ่นน่ะ
นะเบิ่งผมกินไปบ่
แม่มันคือโตใหญ่แต่หัวหน้าช่อน โดดลงเอาทำไมเจ้า
ปลาตัวตัว
สวิงทอนบ่ได้ติ
เฮ้ยมีพ่อนพ่อน
สวิง
บ่ย่านเลย
<laughs> มันบ่ย่านคนเนาะ
จะได้กินหรือเปล่า
เออได้กินได้กินได้กิน
โอ้โห
อ้าว
ไอ้ปลาอะไรปลานิลหรือปลาอะไร
น่าจะปลากระสูบพวกปลาเนี่ย
พุ่นน่ะ
โอ้ยอีหลีตัวนี่พ่อไง แหนแดง
แหนแดงนี่หว่า
โอ้ย ไอ้ของดีแล้วพ่อไง
หาถุงมาใส่
หากระสอบเร็วๆ
เอา
มันใส่กระสอบสละกระสอบเนี่ย
ตาย
เอาไปเลี้ยงครับ
แม่หยังบัดนี่ผู้หนึงมาหาหอยกินมาหาแนวไปกินบัดนี้ก็จะได้แหนแดงบัดนี้
เรามาให้เธอพายเราไม่ได้มา
อ้าวพงดูพี่น้องบัดนี้ วัตถุดิบบ่ได้ไปเห็นแนวอื่นบัดนี้เอา
เอาแหนแล้วเว้ย
เออเอาแหนละบัดนี้
บอบอบมาทันหดคำอยู่
เออ เออเอาเอาเอาลงแหนก่อนครับโอ้ยโอ้ยลงแหนก่อน <laughs> โอ้ยตาย
นี่แหละมาเดี๋ยวก็หาบไปนู่นน่ะ
เออเอาเอาเบิ่งเพิ่นเอาแหนก่อนครับพี่น้อง
แนวตากับพ่อไงแนวตา
มันห่างมันห่าง
เดี๋ยววัตถุดิบเขาจะค่อยหาที่หลัง เบิ่งดูครับพี่น้องตั้งพุ่นกระได บัดว่าจิมาหาวัตถุดิบเบิ่งดูพุ่นนี่ ไปทองตะแหนเบิ่งดูป้าดคือเต็มสอบคือแต่จัน พุ่นอ่ะ เอาเอาขึ้นมา โอ้ยอนาโมดึงเอาดึงเอา
ให้ลุงหาหน่อย
พุ่นทางไกลก็ได้อาจารย์เพียงใด มานอยู่บ่ทางพุ่นอ่ะ <laughs> โอ้ยตาย
ไป
เอายางหายางหา พูดนะครับพี่น้องเปลี่ยวเข้าไปนี่มามา
ดูนี่
นี่มันมีทางคนเขาอยู่ครับนี่ ไปนะโมระวังนะลูก
จะเจอเลยเหรอครับ
นี่นี่เบิ่งมาดักเพิ่นดีกมั่งนี่ เบิ่งพุ่นนะเพิ่นนำหา
อู้
บ่นะครับพี่น้อง
เป็นที่
อ้าโถมาพ่ายสีหนักๆแถวว่าเป็นตาได้หลายแถววะ อ่อนซ่อน เอาคนมาหาอยู่หากิน <laughs> เออไข่บ่เอาเด้อโตมันเด้อบ่เอาไข่เด้อ
ใครล่ะไปเลี้ยงเอา
นั่นครับพี่น้องเฮาบัดนี้มาเบิ่งทีมงานหาวัตถุดิบหลักครับผม โอ้ลุยอีหลีสัวสิได้อยู่ได้กิน เป็นไงจานหมานบ่
ได้สองโตนึง
ได้สองตัวโอ้คักคักอยู่ครับพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ลงไปน้ำบ่ได้เลยนี่ มื่นทะเลดแล้วเด้นี่ครับ โอ้เซียนคักอีหลีพุ่นก็ได้ จับให้มันถึกเด้อ <laughs> อย่าไปถึกแนวอื่นเด้อ ซ่าวเบิ่งดีๆ จริงๆมันน่าสิเกาะน้ำไม้เด้อเนาะ
เออ
เกาะน้ำไม้น้ำเงาไม้หมู่นี่ก็โอเคอยู่ อันนี้มันบ่ขึ้นให้มันมีคน
โอ้นี่นะ
โอ้ใหญ่คักคักคักครับพี่น้องนั้นเห็นบ่ครับพี่น้องได้แล้วได้แล้ว ฮะผมสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งไกลๆกันบัดนี้โอ้โอ้
ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ยโอ้ยตายลงนี่สักปู เบิ่งครับพาพี่น้องไปเบิ่ง อ้าโถใหญ่ใหญ่ครับนี่ โอ้สุดยอดสุดยอดครับป้าโถสามหน่วยหนึ่งกับไพ่จนค่อนมาเถอะอาจารย์ <laughs>
โอ้อีหลีพ่อใหญ่
เออ
มันอยู่น้ำอันนี้ต้นใหม่
มันอยู่น้ำต้นไม้ต้องไปหาหม่องมันเกาะต้นไม้อยู่เออหม่องใดมีต้นไม้ไปหม่องหันไหนก็สิแม่น
มันหาขึ้น นี่อีหลีนี่
นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งดูครับโอ้ หน่วยใหญ่คักหน่วยใหญ่คักโอ้ยอ้าวนี่คือคักแท้ปะ เปิ้นหัวหน้าชอนมาพี่ทำไมอาจารย์สิบ่ได้ย่างขึ้นบ่
ย่างไปเรื่อยๆย่างขึ้นไป
สิบ่ได้ย่างขึ้นไปหาน้ำเงาไม้อีหลีบ่ เออมันมาเกาะน้ำเงาไม้แต่ว่าหน่วยใหญ่คักอีหลีครับพี่น้อง อ่า
ตัวอะไรนะเกยตื้นนะ
<laughs> ตัว โอ้หมดแล้วครับ ลงทุนคักอีหลี
ไหนพญชอนไปไหนโอ้ มันสิย้อนไกลแต่
หน่วยจู่โจมเฮา
เอาย่างเลาะไปเรื่อยๆนี่แหละ
เออเออล่อไปเรื่อย
หาเบิ้งน้ำข้างๆอาจารย์ช่อน มันสิอยู่น้ำมันต้นไม้
เงาไหมเงาไหม
น้ำเงาไม้ อยู่ข้างๆขอบหนองแหม
ตรงไหนมีเงาไหม
พูดแล้วครับอีกหน่วยหนึ่งกำลังยางมา พูนทางไกลพูนนะครับพี่น้อง มือนี้เอาลงสองหน่วยกันครับผมบ่ลงครับมือนี้ผมบ่มีสุดเปลี่ยน อืมผมเป็นผู้ทายทำแต่ว่าไข่มันหลายหลายได้พี่น้องน้ำก็น้ำเลิกบ่อาจารย์น้ำ
น้ำพ่อพ่อเอว
น้ำเพียงแอวครับน้ำบ่เลิกปานใด เอาทางพุ่นก็ถือไม้เสียบตัวทิพตัวแดนแม่งสิซอดปลาแต่ทางพุ่น ว่าเขาบ่ให้ซอดเด้อเขาให้หาหวยเด้อ
หน่วยหนีไปใส่บ่
มันสิมีหลัก หลักเสียบน้ำคางหนองคางฟังดอกเข้าไปรูปเอาอยู่ใต้หลักมันน่ะหัวหน้าช่อน
เห็นแต่ไข่เพิ่น โตจะไปใส่
เออแต่ว่าอาจารย์ได้แถวๆนี่อยู่สามสี่ตัวอยู่ว่ามีตัวตัวใหญ่ๆแหมซ้ำกำปั้นนี่แหม แต่สะอ่อน
แต่เราหูแล้วนี่หูมองเอาแหนแดงล่ะ
เดี๋ยวหูแล้ว
พูดนะได้อีกแล้วพูดนะโอ้หมานหมานเอาให้เต็มถุงเลยจังเมื่อเด้อเฮาเด้อ บ่เต็มถุงบ่ต้องเมื่อ ถ้าอันทางพุ่นแหมคืออันถือไฟสายสองอันคือแต่ว่า <laughs> อันเพิ่นบอกว่าน้ำเพียงเอวนี่คือเพิ่นเพิ่นนั่งลงเลยครับพี่น้องนี่ยังค่อยเพียงเอว เออแต่ว่าผู้นั้นยังฮอด นั่นฮอด เลยหัวเข่าไปหน่อยเดียวครับผู้นั้นก็ได้
โอ้ยขายแข้ง
เอียงเลยนี่
เนื้อแดงไง
มาสะออนแต่แนวเดียว <laughs> โอ้ยโลสองร้อยครับพี่น้องแหนแดงเพิ่นเพิ่นสะอ่อนหลายเพิ่นมาพ้ออยู่นี่
โอ้โลสองร้อย
เมียก็โลละสอง
นี่ครับนี่ผมก็บ่ฮู้ว่าเป็นแหนแดงคือแหนหยังนี่ผมก็บ่ฮู้ครับนี่แต่เพิ่นว่าแหนแดงเนี่ยเพิ่นแพงเพิ่นสิเอาไปเพาะ แต่ว่าเพิ่นก็เอาขึ้นไปแล้วครับถุงปุ๋ยหนึงแล้ว ย่างมาน่ะมาสำรวจแต่แหนแดงอย่างเดียวแต่ทางนั้น
มันหินหลายค่อยๆย่าง
เออโอ้
เพื่อจะมาหาแล้วใส่ เกือบกันหอยพอดี
เออ เนาะโอ้ยเฮาบ่ผ่านคือเพิ่นเนาะบัดเพิ่นมาหาหอยเพิ่นก็มีแนวอุปกรณ์กันหอย
ซื้อเลยซื้อเลย
พุ่นน่ะทางพุ่นก็ได้หลายครับพี่น้อง ค่อยๆงมไปงมไป
มาเก็บไข่มาแล้วเอาไปเพาะ
ระยะก็ยาวอยู่ครับเอ้าทางนั้นเก็บไข่ติ <laughs> ทางนี้เก็บแม่ครับทางพุ่นเก็บไข่
ปลาได้ป่ะไง
อืม
นี่ทางขึ้นปลาได้นี่
เออเอาเฮาสิไปเพาะจังไดอาจารย์ เอาไปดึกลงในหม้องซ้ำเฮาเลยบ่
ดึกลงในอันบ่อดิ บ่อดินทราย
โอ้
ผมเฮ็ดบ่อดินทรายไว้อยู่
พ่อไง เอาว่างใส่อันนี้ ว่างใส่ตะกร้าเดี๋ยวมันก็หล่นลงเอง
เอาวางใส่ตะกร้าเอ้าเฮาก็สิบ่ได้เอาใบไผ่โจกไปนำบ่ไปเลี้ยงนำบ่
โอ้ยอยู่พุ่นแบบนี้
ติ คนเอาตัวเนาะเอามันเป็นธรรมชาติเนาะเอา ขวดมาให้เอาน้ำธรรมชาติไปนำเนาะมันยังสิบ่ตาย
น้ำโมไปใส่แล้วน้ำโม
เออทีมนี้เป็นทีมหาไข่ครับนี่พวกนี้หาไข่อย่างเดียว พวกน่ะเห็นไข่แดงๆแน่นี่แล่นใส่รถ เออพุ่นครับหน่วยล่วงหน้าเฮา หมุนมาทางพีกแล้วแต่ว่าตอนนี้ฝนเริ่มโปรยปลายโปรยปลายลงมาแล้วครับพี่น้อง ฝนเริ่มรินปอกแป๊กปอกแป๊กแล้ว
ปะกลับได้แล้ว
กลับจังไดลูกตอนนี้เฮาก็ได้สามหน่วยหนึ่ง ฝน
พ่อไง จักมือเข้ามาอันนี้ไหม
เข้าป่าแล้ว โอ้โห
กลางมากัดเลย
อันนี้พ่อยืนหรือหรือนอนเนี่ย
ยืนน่ะแล้วนี่เห็นไหมนี่มันลึกเป็นบางที่นี่เห็นไหมนี่ พุ่นน่ะเห็นบ่ครับพุ่นอาจารย์โซ่แน่ทางพุ่นก็ได้
เรื่องหอยหอยถนัดนะ
เออ นี่ครับเห็นบ่นี่ได้มาแล้วเห็นบ่นี่ครับ โอ้หมานหมานเอา
เอาน้ำโมใส่กระสอบ
เอาให้ได้แกงเด้อ
มาโยนมา
เอาดึกขึ้นเทิงพุ่น อืมปุ่นครับทางปุ่นกำลังหมุนป้าพระอีโจกอยู่ครับพี่น้อง โอ้อากาศก็ดีครับบรรยากาศดีพุ่นนะครับ
มันเป็นหินนะ
ฮะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนก็เริ่มปอกแป๊กปอกแป๊กลงมาแล้ว
มันดีตัว
อากาศเย็นดีครับอยู่นี่
น้ำมันสะอาด
คันเฮามายามเว้นกว่านี้มันสิฮ้อนคักบ่เนาะ
ยังเว้นบ่ได้
บ่ได้เห็นบ่
หอยมันขึ้นกลางคืน
หอยมันขึ้นยามมื้อคืนแต่สั่นเฮาไปนั่งถ่ายจักหน่อยเฮาจะมาลงใหม่บ่คือจั่งใด
ก็เลาะไปเรื่อยๆละ
เต้ส่วนสิไปฮอดพุ่นเนาะ
อาต้นเดี๋ยวถือกล้องเอง
ครับผมบ่ยังว่าอาต้นบ่ลงลูก
ว่าไง
พุ่นน่ะครับมึงดูโอ้มึงดูพวกเราไปหมุนป่าพระอีโจก
มันอยู่ในงมเอายามนี่เพราะมันยังบ่ขึ้น
เออ
ถ้าเกิดไม่ขึ้นแล้วเขาจะ ปลายไปตรงนี้มันก็ฟู่เต็มเลยล่ะ
เออหาเก็บเอาเก็บเอาเลยติ
งาน
อาต้นไปค้นของ
อันนี้มันบ่มีเห็นบ่นี่
มันมันหยุดจมมันจมจมพื้น
อืมมันจมดินติ
อืมแล้วเขามีทั้งเดียวที่งมคือจำหา
โอ้ครับผมนะเซียนเฮา ผมถนัดเฮ็ดแนวกินครับผมบ่ถนัดหา
แต่หาเมียเก่งเด้อ
สวยอยู่แล้ว
ไปครับพุ่นน่ะทีมงานเฮาไปหมุนทางพุ่นแล้ว นู่นล่ะครับพี่น้องบรรยากาศเฮาครับ ถือว่าร่มรื่นดีครับบรรยากาศหาปูหาปลาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่ามาให้กำลังใจทีมงานเฮาครับหาวัตถุดิบหลักชิ้นเลิศครับมื้อนี้ได้หอยเชอรี่ครับพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวผมขึ้นไปทำก่อนรู้สึกเอ่อรู้สึกว่าทางบนสิหมานครับอยู่ครับพี่น้อง
ตอนอยู่นี่เนี่ยผมว่า
พุ่นนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ หาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วครับตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มห้านาทีครับ อ่าทีมงานเฮาทั้งสองคนยังบ่ลงมาอยู่ครับ
จำ
พุ่นนะครับผู้หนึ่งเออ แล้วก็มานี่อีกผู้หนึ่งครับผมพี่น้อง
ขึ้นก็ขึ้นแล้ว
เออ โอ้ เป็นไงอาจารย์ ใครแน่อยู่บ่ โอ้นี่ครับมันเป็นคลองระบบคลองชลประทานครับ อ่าเป็นเขื่อนไม้ติง โอ้นะครับทีมงานเฮา โอ้คือสิพายหลังแอนหลังคดหลังง้อมาแท้เนาะบัดนี้เนาะ หน้าเป็นตาใสดีเนาะ นี่ครับกำลังจะขึ้นมาเป้าหมายเฮา เป้าหมาย เป้าหมายผู้ใดวัตถุดิบกำลังมาเป็นไงอาจารย์หมานอยู่บ่
พอได้อยู่พอได้อยู่ประมาณอยู่
โอ้
ครับพ่อไปทำอะไร
ครับพี่น้องโอ้โอ้คักคักคักว้าโถได้หลายโลอยู่ตัวนี่
ลุงมหาครับ พ่อเข้าไปทำอะไร
อะไรอยู่
โอ้ หลายโลคักตัวนี้ นี่แหละครับพี่น้องวัตถุดิบหลักเฮา หอยเชอรี่โดยฝีมืออาจารย์มหาครับนี่ ครับบัดนี้ได้หอยแล้วมาโซกันเลี้ยงหอยบัดนี้
เออบ่มีหอยปังเลย
นี่ไงปัง
มีบ่มีหอยปังบ่
เบิ่ง ดิเบิ่งดิล่ะ
หอยเชอรี่
อันนี้หอยหยังเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้เชอรี่เนาะ ใช้หอยปังมีบ่
บ่มี
บ่มีเห็นบ่ ครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็คงสิ จบคลิปไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปการหาหอย ได้หอยเชอรี่ครับมาเป็นวัตถุดิบหลักของเฮามื้อนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี หน้า พี่น้องมักพี่น้องชื่นชอบนะครับกับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจที่ช่องผู้คุมไทบ้านเด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับมื้อนี้ค่ำแล้วเดี๋ยวกลับแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ